อันนี้ภาพบรรยากาศ
ได้หรือยังถาม
พระเอก
ร้อย
หน่อย
ถ่ายกับผ
รูปแล้วมั้งเนี่ย
ี
เออก่อนจะได้กันเดี๋ยวแล้วอารมณ์เสีย
วิดีโอครับ
สวัสดีค่ะ ก็เอ่อ
ครับ
ชื่ออ่าเติบสีนะคะ รับบทเป็นเมียของอ่าเป็น
ครับ รับบทเป็นเติบสี
รับบทเป็นเติบสีเป็นเมียของเป็นเมียของค่ะพระเอกนะคะ
เป็นเมียของผมเอง ใช่
ก็เรื่องนี้นะคะ เรื่องรักหมัดสั่งนะคะเราสองคนสองผัวเมียนี่ก็เล่นเอ่อได้โอ๊ยจะดีเหรอ
ครับ ได้กันด้วยเรื่องนี้ ได้กันเป็นเป็นฉากที่อยู่ใต้ต้นไทรครับผม แล้วก็
มันรู้สึกดีนะใส่อารมณ์เสียค่ะ นี่พระเอกนะคะ น้องจอร์ดนะคะ
ครับ
แล้วก็นุกนิกนะคะรับบทเป็นเจ๊เติบสีแล้วก็
ขู่เกลืออืม
ผูเกลือนะคะ ดูลิ้นนะคะ ดูผูเกลือนะคะ
ไว้ดูลิ้นเนี่ย
รับรับบทพระเอกนะคะ คู่กับน้องอิงฟ้านภาลัยอาภาเพลินนะคะสนุกสนานมากเลยฝากไว้ด้วยกันนะคะสำหรับรักหมัดสั่งเนาะทุกโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้นะคะ
จ้ะ ใช่ ครับ จ้ะ